สวัสดีครับ ผมหมอจิรฉัตร ตั้งเจริญสมุทรนะครับ ปัจจุบันเป็นแพทย์เวชศาสตร์ป้องกันสาขาอาชีวเวชศาสตร์ นอกจากนี้ก็เป็นอาจารย์สอนนักศึกษาแพทย์ของมหาวิทยาลัยบูรพาด้วยครับสำหรับการทำงานนะครับเคยเป็นแพทย์ทั่วไปนะครับผมแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นแพทย์เฉพาะทางแล้วนะครับ เรียกว่าสาขาเวชศาสตร์ป้องกัน มีหน้าที่สร้างเสริมส่งเสริมสุขภาพ แล้วก็มีหน้าที่ป้องกันโรคนะครับผม จริงๆ แล้วตัวโรคร้ายแรงนะครับเราจะพบโรคไม่ติดต่อซะเยอะขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็ง ความดันโลหิตสูงนะครับ แล้วก็โรคเบาหวานนะครับ แต่ว่าถ้าโรคที่พบบ่อยด้วย แล้วก็มีการเสียชีวิตสูงด้วยเนี่ยครับ ก็จะเป็นโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดครับ สาเหตุหลักๆ ก็ต้องบอกว่าเป็นพฤติกรรมการกินที่เปลี่ยนไปนะครับ พฤติกรรมการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไปทำให้เราเจอโรคเหล่านี้เยอะขึ้นครับ อายุที่เป็นกลุ่มเสี่ยงหลักๆเนี่ยครับได้ตั้งแต่อายุ 30 ปีขึ้นไปเลยครับ ดูแลตัวเองตั้งแต่ก่อนป่วยดีที่สุดครับ ถ้าให้หมอแนะนำง่ายๆก็คือมี 5 ข้อนะครับ ข้อแรกนะครับทานอาหารที่มีประโยชน์ให้เยอะขึ้น จะเห็นได้ว่าปัจจุบันเนี่ยอาหารการกินของคนเราเนี่ยครับมีทั้งไขมันที่สูงขึ้นนะครับ มีน้ำตาลที่สูงขึ้น แล้วก็มีความรสจัดมากขึ้น ถ้าเป็นไปได้หมออยากให้เราควบคุมอาหาร ไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำตาลเนาะคนไทยเราอะครับทานหวานถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ลดหวานลงนิดนึงครับผมอย่างที่ 2 การออกกำลังกาย จริงๆ แล้วองค์การอนามัยโลกนะครับแนะนำให้คนวัยทำงานเนี่ยออกกำลังกายตั้งแต่ 150 นาทีถึง 300 นาทีนะครับต่อสัปดาห์เนาะถ้าจะคิดหารเฉลี่ยง่ายๆนะครับก็อาจจะประมาณครึ่งชั่วโมงต่อวันนะครับผมอย่างที่ 3 เรื่องการนอนหลับพักผ่อน จริงๆ การพักผ่อนที่เพียงพอเนี่ยครับเอาเรื่องเวลานะครับเราควรจะนอนหลับให้ได้ถึง 7-9 ชั่วโมงต่อวันนะครับแต่ว่าสำหรับบางท่าน6 ชั่วโมงก็ถือว่าโอเคแล้วครับและอย่างที่ 4 ก็คือนอกจากสุขภาพกายใน 3 ข้อแล้ว ก็สุขภาพใจด้วยนะครับผมเพราะทั้ง2สิ่งเนี่ยเป็นอะไรที่เชื่อมโยงต่อกัน แล้วก็อย่างสุดท้ายครับอยากให้ทุกท่านตรวจสุขภาพประจำปีนะครับ เพราะว่าการตรวจสุขภาพเนี่ยจะทำให้เราทราบถึงสุขภาพของตัวเองณขณะนั้น นอกจากนี้ยังสามารถคัดกรองเจอโรคร้ายได้อย่างรวดเร็วด้วยครับ เวลาตรวจเจอโรคร้ายแรงอะครับหมออาจจะเจอทั้งระยะที่เป็นระยะเริ่มต้นนะครับหรือว่าเป็นระยะที่มีการหรือระยะลุกลามแล้วนะครับคนไข้ที่ตรวจเจอระยะเริ่มต้นเนี่ยมักจะมาตรวจกับหมอในการตรวจสุขภาพประจำปี คือยังไม่มีอาการอะไรเลยนะครับเราตรวจเจอโดยบังเอิญนะครับผมการแจ้งข่าวเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่เรื่องผิดปกติ ไม่ใช่เรื่องร้ายอะไรนะครับคนรอบตัวคนไข้นะครับก็มีส่วนสำคัญก็คือจะช่วยดูแลสุขภาพของคนไข้นะครับไม่ว่าจะเป็นสุขภาพกาย หรือว่าดูแลให้คนไข้เนี่ยทานยาอย่างสม่ำเสมอนะครับแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีส่วนในการดูแลสุขภาพใจของคนไข้ด้วยครับไม่ว่าจะเป็น support จิตใจของคนไข้ก็ตามครับ ฝากถึงผู้ชมทุกคนนะครับหมออยากให้คนไทยทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงครับผู้ที่ยังไม่ป่วยอยากให้ดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับรวมถึงสุขภาพของคนรอบข้างด้วยนะครับสำหรับคนไข้นะครับอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งหมดกำลังใจในการต่อสู้กับโรคร้ายเหล่านั้นนะครับปัจจุบันทางการแพทย์มีทั้งยามีทั้งเครื่องไม้เครื่องมือที่ดีขึ้นกว่าสมัยก่อนมากเลยครับผมแล้วก็สุดท้ายนี้หมอขอเสริมอีกข้อนึงนะครับการมีประกันสุขภาพนะครับจะสามารถช่วยดูแลเรื่องภาระค่าใช้จ่ายในยามที่เราเกิดเหตุไม่คาดคิดได้ด้วยครับ
myFlexiCI ได้ครบที่คลิกเลือก สามารถเลือกเพิ่มลดประกัน 5 กลุ่มโรคร้ายแรงได้ตามต้องการ คุ้มครองสูงสุดกว่า 3 ล้านบาท เลือกความสบายใจ เลือก myFlexiCI